เอาแผ่นกรอง เผื่อใครซื้อไปใช้แล้ว มันดำ
วันนี้ยินดีต้อนรับทักทายหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ
เอามารีวิวให้ดูตัวนี้ หนึ่งกล่องมันจะมี 2แผ่นสำหรับด้านหลังนะสำหรับด้านหลังนะตัวนี้มันสำหรับด้านหลังก็จะมี2แผ่นแบบนี้เห็นไหม
สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ทักทายหนุ่มโสดสาวโสด
ก็ ใครที่ใช้กรองแอร์ด้านหลังแล้วมันปรากฏว่านานแล้วมันดำนะฟิลเตอร์มัน
ทักทายเสีย ทายเมีย ทักทายทีมงานป่าทุกท่านเลยนะครับผม
ฝุ่นมันไปเกาะเต็มหมดแล้วก็สามารถซื้อไปเปลี่ยนได้นะครับไปซื้อไปเปลี่ยนได้ก็ตัวนี้ส่งฟรี250 บาทนะครับแต่ว่า ง่ายสุด ไปร้าน อะไหล่รถอะ ร้านอะไหล่รถทั่วไปนะแถวบ้านอะแถวบ้านพี่อะ
ขับมาบ้านฟอร์จูเนอร์
ไปซื้อเลย
มีแต่บรรดาป๋าบรรดาเสียทั้งนั้นครับช่วงนี้ฮะ
เพราะว่าที่ตัวมันอะ เนี่ยเดี๋ยวช่างเอาให้ดู อ่ะเดี๋ยวช่างแกะให้ดูมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เขาเรียกกรองแอร์ด้านหลังก็แนะนำใช้ดีมีประโยชน์แต่ว่าทุกๆ 10,000 โล เปลี่ยนไส้กรองมันด้วยนะเปลี่ยนไส้กรองแบบนี้นะครับก็ อ่ะนี่อันนี้แผ่นกรองนี่มันจะอยู่นะก็ในชิ้นแรกมันจะมีแถมไปให้อยู่แล้วนะครับ1ชุด1ชิ้นนะครับก็แถมไปเลยตัวนี้นะครับ790 บาทส่งฟรีเข้ารูปตรงรุ่น
อยากแต่งแบบหรูหรานะครับ
เข้าฟุบ ไม่ต้องทำอะไรปล่อยแค่นี้แล้วก็คอยสังเกต่นานๆไปแล้วก็
อยากแต่งแบบเทๆ แต่งแบบเฟี้ยวๆไปเที่ยวแล้วดูดีมีเสน่ห์นะฮะ
ฟิลเตอร์ตรงเนี้ยมันจะเริ่มดำจากสีขาวเนาะเวลามัน
นี่เลยครับต้องร้านตกแต่งฟอร์จูเนอร์ชั้นนำเท่านั้นฮะ
ทำงานแอร์ทำงาน มันดูดฝุ่นเข้าไปนะครับฝุ่นในรถเรานี่แหละ แต่ถามว่ารถแม่งสะอาดมากมีฝุ่นไหม ไปลองดูตรงนี้กันนะครับ
ยุคนี้ก็บอกว่าเสียเงินแต่งรถ
เยอะมากเยอะมากนะครับ
ดีกว่าเสียอนาคตกับคนไม่จริงใจฮะ
ฝุ่นมัน พวกนี้กรองได้ถึง PM 2.5 เนาะก็แนะนำให้ใส่กันไว้ดีกว่านะครับแต่ว่าพอนานไปแล้วมันเริ่มดำ ให้ใช้ฟิลเตอร์ซื้อไปเปลี่ยน ไม่ต้องซื้อไอ้ดำๆนี้แล้วนะไม่ต้องซื้อครั้งเดียว แล้วรอบต่อไปก็ซื้อแต่ไอ้ฟิลเตอร์ไปเปลี่ยนเอานะครับประมาณนี้ใครอยากได้ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ